เธอทุกคนในหัวใจ ไม่มีใครเข้ามาแทนที่ในสายตา ยืนอยู่ตรงนี้ แม้ว่าเวลาจะผ่านไป เพราะหัวใจฉันยังคงมีเธอ จะรอเธอ ไม่ว่ากี่คืนวัน จะรอเธอแม้ดาวจะลับฟ้า
อ่า วันนี้ที่รอคอยนะครับทุกคน สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเริ่มบทที่ สามสิบห้า นะครับไดซังจูโกะคะนะฮะ เอ่อเคียวโนเทมะว่าโอวาคุดานินะฮะโอวาคุดานิอิเตะ คุโรตามะโกะกะทาเบไตอ่าวันนี้เราก็จะมาเจอของแปลกอีกแล้วนะทุกคน ของแปลกที่ว่าคืออะไรนะก็คือเหมือนเป็นไข่ ไข่ภูเขาไฟ อ่าไข่ภูเขาไฟนะ อ่ะเดี๋ยวเริ่มต้น เรามาฟังกันเลยนะครับบทที่สามสิบห้าและสุดยอดมาก
สวัสดีครับ ได้เวลาของรายการมาเรียนภาษาญี่ปุ่นกันเถอะจาก เอ็น เอช เค World Japan แล้วครับ ดำเนินรายการโดยผมโคสิทธิ์ทิพย์เทียมพงศ์
และดิฉันสุทธิพรบุญช่วยค่ะ
วันนี้เราจะเรียนบทที่ สามสิบห้า เกี่ยวกับการพูดถึงสิ่งที่ทำแล้วและจะทำตามลำดับครับ
ทำนักศึกษาต่างชาติจากเวียดนามกับอายากะเพื่อนของทำกำลังมุ่งหน้าไปที่ฮาโกเนะกันค่ะ ทั้งสองกำลังคุยกันว่าหลังจากไปถึงที่นั่นแล้วจะทำอะไรค่ะ
มาฟังบทสนทนากันครับ
箱根にはいちじに着くよ。タムは何がしたい？
大涌谷に行って黒卵が食べたいです。彩香さん、卵は本当に黒いんですか？
うん。でもね、黒いのは外側だけ。中は普通のゆで卵。
へえ。
มาดูความหมายครับ
อายากะพูดกับทำว่า
箱根にはいちじに着くよ。
จะไปถึงฮาโกเนะบ่ายโมงน่ะ
タムは何がしたい？
ทำอยากจะทำอะไร
ทำตอบว่า
大涌谷に行って黒卵が食べたいです。
อยากจะไปโอวาคุดานิและกินไข่ดำค่ะ
彩香さん、卵は本当に黒いんですか？
คุณอายากะ ไข่ดำจริงๆหรือคะ
อายากะตอบว่า
うん。でもね、黒いのは外側だけ。
อืม แต่ว่านะ ที่ดำน่ะ แค่ด้านนอกเท่านั้น
中は普通のゆで卵。
ข้างในเป็นไข่ต้มธรรมดา
ทำดูท่าทางประหลาดใจค่ะ
へえ。
โอ้
อ่า สำหรับบทสนทนานี้นะครับเขาก็ พูดถึงเวลานะทุกคนทีนี้ใครยังนับเวลาญี่ปุ่นแบบญี่ปุ่นไม่เป็นนะฮะก็ อาเซนเซเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับเวลาเนี่ยมันจะลงท้ายด้วยจินะครับจะมีความหมายว่าหนึ่งนาฬิกาสองนาฬิกาสามนาฬิกาหรือว่าหนึ่งโมงสองโมงสามโมงนะครับมันจะลงท้ายด้วยจิทีนี้เนี่ยเราต้องนับเลขให้ได้ก่อนนะครับเดี๋ยวเซนเซก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนกันนะเรื่องของการพูดเกี่ยวกับเวลานะครับเช่นบ่ายโมงนะฮะก็คืออิจิจินะฮะบ่ายโมง บ่ายสองโมงโกโกนิจิบ่ายสามโมงโกโกซังจิอย่างนี้นะครับทีนี้ความแตกต่างของเวลาญี่ปุ่นกับบ้านเราเนี่ยมีอยู่เหมือนกันญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นโกเซงกับโกโกะนะครับทุกคนโกเซงเนี่ยเอาไว้พูดก่อนเที่ยงนะพูดก่อนเที่ยงแล้วโกโกะเนี่ยไว้พูดหลังเที่ยงโกเซงจะมีความหมายว่า A A เอ เอ็ม นะครับแล้วก็โกโกะเนี่ยก็คือ พี เอ็ม ยกตัวอย่างเราจะพูดว่าเก้าโมงเช้าเนี่ยเราอาจจะพูดว่าโกเซงคุจิ โกเซงคุจิอย่างเงี้ยคือมีความหมายว่าเก้าโมงเช้าหรือสิบโมงเช้าก็เป็นโกเซงจูจิโกเซงจูจินะครับแค่เอาตัวเลขนะครับจูคือสิบนะครับมาบวกกับคำว่าจิ อ่านรวมกันว่าจูจิจูจิอย่างนี้นะครับก็จะหมายถึงว่าสิบโมงและทีนี้ถัดมาอย่างเช่นโกโกะเนี่ยหมายถึงว่าหลังเที่ยงขึ้นไปอย่างเช่นบ่ายโมงนะครับบ่ายโมงก็คือโกโกะอิจิจิ อิจิก็คือหนึ่งนะครับ แล้วอิจิก็คือหนึ่งและจินี่ก็คือโมงอ่านรวมกันว่าเป็นอิจิจิอิจิจิอย่างนี้นะเซนเซอธิบาย ถ้าทีนี้ถ้าพูดว่าทุ่มอย่างเงี้ยเราอาจจะใส่คำที่มันชัดเพิ่มขึ้นไปก็ได้อย่างเช่นคำว่าโยรุนะครับที่แปลว่ากลางคืนทีนี้ถ้าเราจะพูดว่าสองทุ่มอย่างเงี้ย อ่ะก็อาจจะเป็นโยรุฮาจิจิโยรุฮาจิจินะครับแต่ไทยอ่ะมีวิธีการนับที่อาจจะประหลาดกว่าเพื่อนบ้านนะครับก็คือไทยเราจะเรียกว่าสองทุ่มถูกต้องไหมเพราะว่าเราอ่ะนับเป็นหนึ่งถึง หนึ่งถึงสิบสองอ่าแต่ญี่ปุ่นเนี่ยเซนเซพูดเนี่ยโยรุฮาจิจิเนี่ยเขาจะพูดว่ากลางคืนแปดโมงกลางคืนแปดโมงก็จะหมายถึงว่าสองทุ่มอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ทุกคนก็เดี๋ยวไปทำความเข้าใจในลิงก์ที่เซนเซส่งให้เนาะถัดมาอีกคำถามหนึ่งนะครับก็คือคำว่านานิกาชิไตนานิกาชิไต ชิไตเนี่ย เป็นรูปที่มีความหมายแปลว่าอยากนะครับอ่าแปลว่าอยากชิไตเนี่ยมาจาก verb ช่องสามคือ verb คำว่าซุรุหรือคำว่าชิมัสนะครับการเปลี่ยนรูปไต้ที่แปลว่าอยากนะครับก็จะเปลี่ยนโดยการอย่างเช่น คำว่า อ่ะ ทำอย่างเงี้ยครับทำ ทำอะไรเนาะอย่างเช่นยาดิมัส เซนเซยกตัวอย่างให้ดูนะ ยาริมัส ตัดมัดออกแล้วเติมคำว่าไต้อย่างนี้นะครับจากแปลจากแปลที่แปลว่าทำจะแปลว่าอยากทำนะครับที่แปลว่าทำจะแปลว่าอยากทำ หรือคำว่ากินทาเบมัส ตัดมัสออกแล้วเติมว่าไต้นะครับอันนี้ก็จะแปลว่ากิน จากกินก็แปลว่าอยากกินนะฮะหรือว่าไปอิคิมัสอันนี้คำว่าไปนะครับถ้าจะพูดว่าแปลว่าอยากไปก็คือตัดมัดออกเติมไต้ก็เป็นอิคิไต้อิคิไต้อย่างนี้นะครับทีนี้รูปไต้เนี่ยมักจะมาคู่กับคำช่วยงะนะครับ แล้วนันนี่เนี่ยแปลว่าอะไรเพราะฉะนั้นรวมกันแล้วปุ๊บนันนี่กะ ชิไตแปลว่าอยากทำอะไรทีนี้ถ้าเราจะถามว่าอยากกินอะไรเราก็เอาว่านานินำหน้าเหมือนเดิมนะครับใส่คำช่วยงะเติมคำว่าทาเบไต อย่างนี้ก็ได้พูดรวมกันก็คือนานิกะทาเบไตนานิกะทาเบไตหรือเติมคำว่าคะลงไปอย่างนี้ก็ได้นะก็จะแปลงรูปประโยคบอกเล่าเป็นคำถามนะครับนานิกะทาเบไตนานิกะทาเบไตอ่าอย่างนี้นะครับถัดมาอื่นๆอ่าพูดถึงไข่เนาะก็จะเป็นไข่ไข่แบบภูเขาไฟอย่างเงี้ยทุกคนมันก็เป็นสีดำก็ อ่ามันจะมีกำมะถันนะครับในภูเขาไฟอย่างเงี้ยนะครับอ่า นักกะ นักกะจะมีความหมายว่าตรงกลางนะครับหรือว่า แปลว่าข้างในก็ได้นะครับในนี้เขาก็บอกว่าข้างในเนี่ยก็คือเป็นไข่ต้มธรรมดาไข่ต้มภาษาญี่ปุ่นเรียกว่ายูเดะทามาโกะยูเดะยูเดะเนี่ยมาจากยูเดรุนะทุกคนมาจากคำกริยาคำว่ายูเดรุจะมีความหมายว่าต้มนะมีความหมายว่าต้มนะครับอ่าอื่นๆก็ อ่ะไม่มีแล้วทีนี้เดี๋ยวเซนเซมาสอนอ่านนะครับอ่านพร้อมกันนะครับ <coughs> 箱根にはいちじに着くよ箱根にはいちじに着くよนะครับสึกุแปลว่ามานะครับใช้คู่กับคำช่วยนี้ タムは何がしたいタムは何がしたいนะ 大涌谷に行って黒卵が食べたいです。あやかさん卵は本当に黒いんですかあやかさん卵は本当に黒いんですか本当にคือจริงๆหรออย่างไงครับ本当に黒いですかมันดำจริงๆหรอนะครับก็เป็นความหมายที่แบบเราใช้ถามแบบเน้นย้ำ confirm เนาะอุ้งนะอุ้งでもねでもねอันนี้ใช้บ่อยนะでもねก็คือแต่แต่ว่าอย่างเงี้ย黒いのは外側だけ黒いのは外側外側ก็คือด้านนอกนะครับถ้าเราจะพูดว่าด้านในก็แปลว่านักกะกะวะนะฮะนักกะกะวะคำมันจะต่างคำตรงข้ามนะครับนักกะกะวะ อ่า นักกะ กะวะ อ๋อ นักกะ อ่ะตัวนี้นะครับ นาคา นาคากาวะอืม นาคากาวะนะครับอ่านาคากาวะวะฟุซึโนยูโรยูเดทามะโกะเฮ เฮนี่เหมือนแบบใช้ในอาการแบบตกใจอ่ะนะอ่าอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับซูซูกิ
สำนวนหลักประจำวันนี้คืออยากจะไปโอวาคุดานิและกินไข่ดำ
大涌谷に行って黒卵が食べたいです。
คำว่า
大涌谷。
คือชื่อสถานที่ครับคำช่วยนิที่ตามมานั้นบ่งชี้จุดหมายปลายทางต่อมาคือ
行って。
นี่คือคำกริยาไป
行く。
ที่อยู่ในรูปเทครับคำว่า
黒卵。
แปลว่าไข่ดำและคำว่า
食べたい。
คือคำกริยากิน
食べる。
ที่อยู่ในรูปใต้เป็นการบ่งชี้ความปรารถนาครับจุดสำคัญประจำวันนี้คือเมื่อพูดถึงการกระทำสองอย่างหรือมากกว่านั้นเป็นลำดับเชื่อมได้โดยใช้รูปเทของคำกริยาในบทสนทนาแรกสุดทำจะไปที่โอวากุดานิจึงใช้คำกริยาไป
行く。
ที่อยู่ในรูปเทซึ่งก็คือ
行って。
และพูดว่า
大涌谷に行って。
แปลว่าไปโอวากุดานิหลังจากนั้นก็เชื่อมกับอยากจะกินไข่ดำ
黒卵が食べたいです。
กลายเป็นหนึ่งประโยคครับ
ฟังแล้วพูดตามนะคะ
大涌谷に行って。大涌谷に行って黒卵が食べたいです。
อ่ะเซนเซโฮโซกุชิมัสนะครับ เสริมให้นิดนึง เวลาเราต้องการเรียงคำกริยาเนี่ยนะฮะ มีกริยามากกว่าสองตัวและเรียงกันเป็นลำดับเงี้ยครับ ภาษาญี่ปุ่นนะเขาจะมีวิธีการใช้รูปเตะ รูปเตะแบบนี้นะครับ ก็คือผันกริยาให้มันเป็นเตะอย่างเงี้ยครับ มาต่อกันได้ อย่างอันเนี้ยเขาพูดว่าอยากไปโอวากุดานิแล้วก็อยากกิน ทีนี้เดี๋ยวเซนเซยกตัวอย่างให้ดูเนาะ รูปเตะเตะต่อกันนะครับ ต่อกัน เอาไว้เขาเรียกว่าแต่งประโยค ที่เราทำกริยาหลายๆตัว อ่ะ อย่างเช่น วันหยุดเนาะ ยาสุมิ ยาสุมินี้ อ่ะ ยาสุมินี้นะฮะ ไคโมโนโอชิเตะ อ่า ซูชิโอ ทาเบตะ อ่าอย่างนี้ก็ได้นึกออกไหมครับเนี่ยมันก็จะเอาไว้ใช้แบบเชื่อมนะทุกคนใช้ไว้เชื่อมเปลี่ยนเป็นรูปเตะนะครับเชื่อมเขาเรียกว่าใช้ใช้ไว้แบบเชื่อมคำกริยาที่มันเรียงเรียงกันหลายๆตัวทีนี้ถ้าแบบมากกว่าหนึ่งตัวเนาะอ่ะเซนเซก็จะเปลี่ยน นะซูชิโอทาเบเตะนะ อาไม แล้วก็เอ่อโคฮิโอ โคฮิ โอนนดะ ที่เขียนไม่พอนะทุกคน อ่ะเนี่ยฮะยาสุมินิอ่ายายาสุมินิไคโมโน ไคโมโนชิเตะซูชิโอทาเบเตะอ่ะทุกคนพอนึกภาพออกเนาะซูชิโอทาเบเตะโคปิโอนนดะอ่ะอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเพิ่มเติมก่อนนะใครที่เรียนผ่าน TikTok แล้วนะครับก็ จะต้องเรียนเต็มๆเนี่ยให้มาที่บ้านแดงนะครับทุกคนแล้วก็ search คำว่าสถานีภาษาญี่ปุ่นนะครับก็จะมีบทเรียนเยอะแยะพร้อมกับซีรีส์นี้ซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ของทาง เอ็น เอช เค นะครับอ่าใครอยากได้ อีบุ๊กเนี่ยก็ทักมาที่บ้านเขียวก็ได้หรือจะไปโหลดที่ทาง เอ็น เอช เค ก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้นี่ก็คือเพื่อการศึกษานะครับอ่าโอเค <coughs> อ่าต่อนะครับ
มาฟังบทสนทนาของนักท่องเที่ยวสองคนที่คุยกันอยู่ที่แหล่งน้ำแร่ร้อนของโรงแรมแบบญี่ปุ่นครับ
今日はどこに行きましたか？美術館に行って、ご飯を食べて、それから遊覧船に乗りました。
มาดูความหมายทีละประโยคครับ
今日はどこに行きましたか？
วันนี้ไปไหนครับ
คำว่า
今日。
วันนี้และ
どこに。
แปลตามตัวอักษรได้ว่าสู่ที่ไหนต่อมาคือ
行きました。
เป็นรูปสุภาพของคำกริยา
行く。
ไปโดยอยู่ในรูปอดีตนะครับ
美術館に行って、ご飯を食べて、それから遊覧船に乗りました。
ไปพิพิธภัณฑ์ศิลปะและกินข้าว จากนั้นก็นั่งเรือเที่ยวครับ
คำว่า
美術館に行く。
ไปพิพิธภัณฑ์ศิลปะต่อมา
ご飯を食べる。
กินข้าวและ
遊覧船に乗る。
นั่งเรือเที่ยวคำกริยา
行く。
อยู่ในรูปเทะก็คือ
行って。
และ
食べる。
อยู่ในรูปเทะคือ
食べて。
ต่อมาคือคำว่า
それから。
เป็นคำเชื่อมแปลว่าจากนั้นและส่วนท้ายของประโยคกลายเป็นรูปอดีตคือ
乗りました。
ขึ้นหรือโดยสารพาหนะ
ลองพูดตามนะคะ
美術館に行って。美術館に行って、ご飯を食べて。
美術館に行って、ご飯を食べて、それから遊覧船に乗りました。
อ่าทุกคนเห็นไหมครับ เวลาเขาจะเรียงคำกริยาเนาะมันก็จะมีรูปเตะอย่างเงี้ย เพราะเราทำกริยาหลายๆอย่างนะครับ หลายๆตัวเนาะอย่างเช่นบิจุสึกังนิอิเตะไปพิพิธภัณฑ์นะครับ แล้วก็โกฮังโอทาเบเตะไปกินข้าวนะครับโซเรการะเนี่ยเป็นคำสันธานนะทุกคนใช้เพิ่ม ให้มันแบบประโยคมันสละสลวยขึ้นนะครับ อย่างเช่นถ้าเราตัดคำว่าโซเรการะออกไปอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นโกฮังโอทาเบเตะยูรังเซงนิโนริมัสตะมันจะฟังแล้วจบแล้วไม่ค่อยลื่นหูเนาะเหมือนภาษาไทยเราเหมือนกัน เช่นแบบเออฉันน่ะไปกินข้าว แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยฉันก็ไปนั่งรถเที่ยวเห็นไหมคำว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นคำเชื่อมอย่างเงี้ยนะครับนับอ่ามันก็ลักษณะอารมณ์คล้ายๆกันโซเรการะก็คือแบบแล้วก็นะครับแล้วก็ยูยูรังเซงนิโนริมัสตะอ่าที่ดูตามประโยคนี้เห็นไหมว่ามันมีการทำกริยาทั้งหมดสาม action นะครับสาม action เลยเนาะอ่ะเดี๋ยวอ่านพร้อมเซนเซนะทุกคนพร้อมกันนะห้ามขี้โกงนะครับ <laughs> เนาะเพราะว่าเราจับไม่ได้นะใครอ่านไม่อ่านอ่ะ今日はどこに行きましたか今日はどこに行きましたかก็จะมีความหมายว่าวันนี้ไปไหนมาบ้างให้สังเกตรูปเห็นไหมมาสตะมาสตะเนี่ยคือเป็นแบบต้องไปมาแล้วเนาะเป็นรูปอดีตนะครับต้องไปมาแล้วแม้จะเป็นวันนี้ก็ตามเนี่ยแต่ว่ากริยาเนี่ยผู้ถามเนี่ยคิดว่ามันต้องเกิดขึ้นไปแล้วเขาเลยใช้คำว่ามาสตะกะลงท้ายด้วยมาสตะกะอ่ะบิจูสึกังนิอิเตะทุกคนพูดพร้อมกันนะบิจูสึกังนิอิเตะโอเคบิจูสึกังนิอิเตะโกฮังโอทาเบเตะ อ่ะอีกรอบหนึ่งนะครับบิจูสึกังนิอิเตะโกฮังโอทาเบเตะโอเคそれからそれから遊覧船に乗りました。それから遊覧船に乗りました。อ่ะเราอ่านพร้อมกันนะครับ美術館に行ってご飯を食べてそれから遊覧船に乗りました。อ่าโอเค อ่าเดี๋ยวเราไปกันต่อนะ
ต่อไปลองพูดว่าจะไปปีนภูเขาทากาโอะและอยากถ่ายรูปค่ะ คำว่าปีนภูเขาทากาโอะคือ
高尾山に登る。
คำว่า
登る。
ในรูปเทคือ
登って、登って。
และถ่ายรูปพูดว่า
写真を撮る。
และนี่คือสิ่งที่อยากทำดังนั้นพูดว่า
撮りたいです。撮りたいです。
ลองพูดทั้งหมดดูครับเชิญครับ
高尾山に登って写真を撮りたいです。
ได้เวลาของช่วงคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องแล้วครับเราจะเรียนรู้วิธีบอกเวลาครับอายากะพูดว่าพวก
อ่าเดี๋ยวก่อนไปคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องนะ写真撮りたいですเรามาผูกประโยคกันก่อนนะทุกคนอ่ะฝึกแต่งประโยคนะครับ อย่างอ่าโอเคอย่างอ่าตัวอย่างแรกนะครับก็คือเท่ากับซังเขาให้ผันรูปคำกริยาให้เป็นรูปเตะนะครับก็เป็นทาเกาซังนิโนโบเตะชาชินโอโตริไตเดสนะฮะก็คืออยากไปปีนภูเขาแล้วก็ถ่ายรูปด้วยนะครับมันก็จะได้รูปประมาณนี้นะครับอ่ะทุกคนพูดพร้อมกันนะทาเกาซังนิโนโบเตะชาชินโอโตริไตเดสทาเกาซังนิโนโบเตะชาชินโอโตริไตเดสอ่านะครับส่วนอีกอันนึงนะฮะคือคำสิ่งที่อยากทำนะก็ไปชิบูย่าซื้อของแล้วก็กินข้าวนะครับกินข้าวอ่ะเซนเซแต่งให้ดูนะอย่างเช่นชิบูย่าชิบูย่านิอิเตะไปชิบูย่านะไคโมโนะอ่ะชิเตะซื้อของโกฮังโกฮังโงทาเบมาชิตะอ่าอันนี้กริยาเกิดขึ้นพร้อมกันอ่าเกิดเกิดอ่ามันไม่พร้อมกันหรอกแต่ว่าอ่ะเกิดต่อเนื่องกันนะครับออกเสียงนะครับชิบุยานิอิเตะนะฮะไคโมโนชิเตะโกฮังโอทาเบมาชิตะนะครับไปชิบูย่าแล้วก็ไปซื้อของแล้วก็ไปกินข้าวเนาะใครที่อยากพูดภาษาญี่ปุ่นได้แบบลักษณะแบบเออฉันไปนู่นไปนี่ไปนั่นอะไรเงี้ยก็ใช้รูปนี้ในการพูดนะครับอ่ะอีกรอบหนึ่งนะครับชิบุยานิอิเตะไคโมโนชิเตะโกฮังโอทาเบมาชิตะอ่านะครับทีนี้เรามาดูเรื่องของเวลากันนะทุกคนถัดมาเรื่องของเวลาแล้วนะ
เธอจะไปถึงฮาโกเนะเวลา
いちじ。
หรือบ่ายโมงนั่นเองเมื่อต้องการบอกเวลาทำได้โดยเพิ่มคำว่า
じ。
ต่อเข้าไปที่ตัวเลข
ลองมาพูดกันดูนะคะ
ขอให้ระวังการออกเสียงสำหรับ สี่โมง เจ็ดโมง และ เก้าโมงนะครับเพราะจะแตกต่างจากปกติเล็กน้อยครับ
หนึ่งโมงหรือบ่ายโมงหรือตีหนึ่ง
いちじ。
สองโมงหรือตีสอง
にじ。
สามโมงหรือตีสาม
さんじ。
สี่โมงหรือตีสี่
よじ。
ห้าโมงหรือตีห้า
ごじ。
หกโมง
ろくじ。
เจ็ดโมงหรือหนึ่งทุ่ม
しちじ。
แปดโมงหรือสองทุ่ม
はちじ。
เก้าโมงหรือสามทุ่ม
くじ。
สิบโมงหรือสี่ทุ่ม
じゅうじ。
สิบเอ็ดโมงหรือห้าทุ่ม
じゅういちじ。
สิบสองโมงหรือเที่ยงวันหรือเที่ยงคืน
じゅうにじ。
มาฟังบทสนทนาอีกครั้งครับ
箱根にはいちじに着くよ。タムは何がしたい？
大涌谷に行って黒卵が食べたいです。彩香さん、卵は本当に黒いんですか？
うん。でもね、黒いのは外側だけ。中は普通のゆで卵。
へえ。
み
อ่าเดี๋ยวเซนเซพูดเรื่องเวลาเนาะ อ่าเรื่องของเวลานะครับ ทุกคนไปดูลิงก์ด้านล่างที่เซนเซส่งให้ได้เลยนะครับ อันนี้คร่าวๆเนาะเรื่องจิเนี่ยก็ตามที่เซนเซอธิบายไปแล้วมันแปลว่าโมงนะครับ แต่อันนี้ให้ทุกคนเห็นภาพ อย่างเช่น อ่าบ่ายโมงอย่างเงี้ยเขาก็จะเอาตัวเลขมาบวกกับคำว่าจินะครับหนึ่งก็คืออิจิ จิอย่างเงี้ยนะครับ แต่ทีนี้ถ้าจะเป็นครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันสามารถพูดได้สองแบบนะทุกคน อย่างแรกก็คืออิจิจิซังจุปปุงก็คือหนึ่งโมงสามสิบนาทีอิจิจิคือหนึ่งโมงซังจุปปุง คือสามสิบนาทีซังจุปปุงคือสามสิบปุงก็คือแปลว่านาทีนะครับ ทีนี้มันก็มีพูดสั้นๆก็คือ ห้างนะครับห้างก็เหมือนเราพูดแบบบ่ายโมงครึ่งอ่ะอ่านะครับอิจิจิ บ่ายโมงแล้วนะเราก็เติมห้างข้างท้ายอิจิจิห้างอิจิจิห้างอย่างนี้ก็ได้นะครับ ถ้าสองโมงก็คือนิจิอย่างนี้ครับสองโมงสามโมงก็คือซังจิสี่โมงก็คือโยจินะครับ แล้วก็ เจ็ดโมงก็คือชิชิจิอย่างนี้นะครับ ง่ายๆเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวกันดีกว่า
ヤーのトラベルガイド。
ได้เวลาของช่วงคำแนะนำการท่องเที่ยวของหมี่ย่าแล้วค่ะ คราวนี้เกี่ยวกับฮาโกเนะค่ะ
ฮาโกเนะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีทัศนียภาพสวยงามครับ อยู่ในโอบล้อมของเทือกเขาห่างจากกรุงโตเกียวประมาณชั่วโมงครึ่งครับ ในบทสนทนาเราได้ยินเกี่ยวกับโอวาคุดานิ แต่ก็ยังมีอีกมากมายหลายจุดให้ท่องเที่ยวนะครับ เช่นด่านฮาโกเนะ ในสมัยเอโดะของญี่ปุ่น ฮาโกเนะเคยเป็นจุดตรวจที่สำคัญครับ ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงของทุกๆปี นักท่องเที่ยวก็จะพากันไป ชมขบวนไพร่พลของเจ้าครองนครในยุคนั้นที่จำลองขึ้นมาใหม่ครับ
พอพูดถึงฮาโกเนะก็มักจะนึกถึงแหล่งน้ำแร่ร้อนขึ้นมานะคะ
ครับนักท่องเที่ยวชอบไปค้างคืนที่เรียวกังหรือโรงแรมแบบญี่ปุ่นและตามโรงแรมแบบตะวันตกแล้วก็แช่น้ำแร่ร้อนครับนอกจากนี้ก็มีรถไฟไต่เขาทะเลสาบอาชิโนโกะพิพิธภัณฑ์ศิลปะครับ
ญี่ปุ่นเนี่ยมีชื่อชื่อเสียงเรื่องทัศนียภาพทางธรรมชาติมากนะทุกคน แล้วก็เซนเซเคยไปและที่ฮาโกเนะนะครับ แต่ว่ายังไม่เคยไปที่ด่านฮาโกเนะนะ ไปเหมือนแบบไปชมที่เมืองอะไรอย่างเงี้ย บรรยากาศแบบมันเป็นประเทศที่ธรรมชาติแบบสวยงามอ่ะทุกคน แล้วก็อากาศเนี่ยเย็นแบบไม่ได้เหมือนเมืองจีนนะครับ เมืองจีนเวลาเขาเย็นเนี่ยมันจะเย็นแบบแสบผิวรุนแรง แต่ญี่ปุ่นเนี่ยเย็นก็จริงนะ หนาวมากก็จริงแต่ก็จะมีความแบบละมุนละมุนยังไงก็ไม่รู้ ก็ถือว่าเป็นประเทศที่แบบยอมรับสวยงามนะครับ แล้วก็คนไทยเองเขาก็ popular นะครับสำหรับบทนี้นะครับ ก็ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ เจอกันที่อ่าเจอกันที่บทถัดไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด subscribe ไว้ด้วยนะครับ